สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงของ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับในคลิปนี้จะสโคปให้ทั้งเดือนเลยนะครับก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับไพ่ที่ดีนะครับ คือไพ่ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเกิดขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวแปลว่าชาวกรกฎนั้นจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับตอบแทนมาจากจักรวาลผม ในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่ได้ถูกเติมเต็มและได้รับความแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเติมเต็มความรู้สึกดีๆในเรื่องของจิตใจหรือได้รับของขวัญได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างตอบกลับมาหรือบางทีแล้วคุณไปเดลอะไรกับใครไว้นะครับหรือคุณเคยให้อะไรกับคนอื่นไว้เนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนดีๆนั้นกลับมานะครับหรือบางวันอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆวันวานนะครับที่คุณอยากจะให้มันหวนกลับมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นสิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้แสดงว่าชาวกรกฎค่อนข้างมีสิ่งที่ดีต่อใจเข้ามานะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันมีผลลัพธ์ที่ดีตรงนี้หรือมีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำก็ได้นะครับใครที่ทำการลงทุนค้าขายออนไลน์หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน Shopee Lazada อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีลูกค้าที่เข้ามาซื้อซ้ำๆออเดอร์ซ้ำๆนะครับมากขึ้นได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆหรือมีคนมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่วิเศษนะครับสิ่งที่รู้สึกเหมือนเป็นการ ตอบโจทย์ในเรื่องของจิตใจของตัวเรามากที่สุดเลยดังนั้นแล้วเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยจะมีแนวโน้มของความรู้สึกดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเอง ถึงแม้ในใจของคุณอาจจะมีแนวโน้มของไพ่แฮงแมนคือความอึดอัดใจมันแปลว่าคุณอาจจะมีความอึดอัดใจแต่จะมีคนมาปลดล็อกคุณมีคนมาช่วยเหลือคุณมีคนมาสนับสนุนกับตัวคุณนะครับหรือบางทีเนี่ยภายใต้ของความที่ตัวคุณเองรู้สึกอึดอัดใจในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าหนึ่งล่ะคุณอาจจะทำการค้าขายสิ่งต่างๆนะครับมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบผลประกอบการไม่โอเคเลยหรืออาจจะมียอดตกนะครับหรือการลงทุนรู้สึกมีการขาดทุนอะไรแบบนี้หรือการงานมีอุปสรรคมีปัญหามีเพื่อนร่วมงานที่ไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีความวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเพราะไพ่ Hangman มาไม่ได้เจาะคำถามว่ามันเป็นเรื่องใดแต่มันเป็นความทุกข์ใจในเรื่องของตัวตนของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานหุ้นส่วน โชคลาภนะครับใดๆก็แล้วแต่มันอาจจะมีความรู้สึกที่มันอึดอัดใจมีความกระอักกระอ่วนความรู้สึกแบบ ไม่โอเคเลยประมาณนี้แต่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่บอกแล้วว่า ถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกแบบไม่โอเคอะแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณสมมติว่าคุณตกงานคุณไม่มีงานคุณก็จะมีคนมอบโอกาสมอบสิ่งดีๆให้มีคนมาช่วยหางานให้คุณหรือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกเบื่อในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้หรือคุณอาจจะมีการแบบได้งานใหม่นะครับคุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวลว่ากลัวจะตกงานเพราะว่าตอนนี้อาจจะว่างงานไปสักพักหนึ่งแล้วนะประมาณนี้มีโอกาสที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมากเลยเพราะว่ามีไพ่ Eight of Cups เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่ Hangman ไพ่ของความกดดันไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการละทิ้งมันแปลว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานแน่นอนเพราะอะไร มันมีไพ่เด็กถือไม้มาด้วย การละทิ้งการความกดดันและการนำไปสู่การละทิ้งการเดินออกไปเพื่อที่ไปแสวงหาสิ่งที่ดีกว่า move on กับความคิดนะครับแล้วคุณก็จะได้งานใหม่เพราะเด็กถือไม้หมายถึงการเรียนรู้การพัฒนาศักยภาพถ้าอยู่ที่เดิมแต่ที่ ตกงานแปลว่าคุณจะได้งานใหม่เกิดขึ้นประมาณนี้เพราะเด็กถือไม้แปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่าคุณอาจจะต้องไปฝึกทักษะงานใหม่ๆหรือเริ่มต้นในสถานที่ใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเด็กถือไม้แปลว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆมีการเรียนรู้มีการปรับรูปแบบมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการงานแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ มันแปลว่าการเปลี่ยนงานก็ได้การได้รับงานใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนงานสูงมากเพราะคุณกำลังวิตกกังวลเพราะตอนนี้คุณกำลังอยากจะเปลี่ยนงานไปอยู่ที่อื่นแล้วแหละประมาณนี้นะครับหรือมีโอกาสของการปรับโยกย้ายถิ่นฐานก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาว กรกฎหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ก็ได้มีเลเวอร์ด้วยนะครับอยากจะเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ก็ได้เช่นกันแต่คุณจะได้พันธมิตรใหม่นะคุณจะได้เพื่อนคู่คิดคนใหม่นะครับสำหรับชาวกรกฎได้เพื่อนใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างที่บอกแหละมีโอกาสจะเป็นเพื่อนเก่าด้วยกลับมา มามี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนเก่าๆหรืออะไรที่เป็นองค์กรเก่าๆหรือเป็นเจ้านายเก่าร่วมอ่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเก่าๆที่เคยทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้เราได้หวนกลับมาเป็นพันธมิตรกันอีกนะครับมาร่วมหุ้นกันมาลงทุนด้วยกันหรือมาทำงานร่วมกันมาเรียนด้วยกันก็ได้ถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาก็จะมีเพื่อนเก่าๆนั้นกลับมาเรียนที่เดียวกันอะไรประมาณนี้ทำให้มันมีสิ่งเก่าๆสิ่งวานๆนั้นกลับมามีสิ่งที่ดีต่อใจกับคุณมากขึ้นเป็นการลบล้างกับสิ่งที่รู้สึก ติดขัดกังวลตรงนี้ไปได้นะครับแสดงว่ามีโอกาสในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากเลย Lover เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีอยากมีหุ้นส่วนใหม่ก็ได้หรือถ้าเกิดใครไม่มีหุ้นส่วนก็อยากมีหุ้นส่วนมองหาหุ้นส่วนมากขึ้นและคุณก็จะได้รับหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะครับมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณคุณมีหุ้นส่วนที่ไม่ดีมาก่อนคุณจะได้รับหุ้นส่วนที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนที่ดีระมัดระวังนิดนึงอาจจะเกิดความแบบกดดันบ้างนะครับสำหรับหุ้นส่วนคนใหม่ก็ได้นะมันอาจจะมีสองกรณีคือ ใครที่ดีก่อนจะแย่ทีหลังส่วนใครที่แย่ก่อนก็จะดีทีหลังก็ได้เช่นกันดังนั้นมันอาจจะมีการสลับกันบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วติดตามดูสถานการณ์กับ ไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของไพ่ Hermit กันบ้าง ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องแสวงหาในเรื่องของการติดอาวุธในเรื่องของความรู้นะครับความคิดสิ่งต่างๆถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจคุณรู้สึกว่ามีปัญหากับในเรื่องของการงานที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ย บางทีแล้วเราอาจจะต้องนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งลองตกผลึกกับความคิดของคุณก่อนนะครับว่าบางสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจมันอาจจะมีทางออกอยู่มันอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือได้หรือมันอาจจะมีอะไรที่มันมีโอกาสของสิ่งดีๆเข้ามาที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาและมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ไพ่บอกนะครับหรือใครที่ไปแข่งขันไปสอบไปอะไรเงี้ยแล้วมีความวิตกกังวลว่าตัวเองจะทำได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับบางคนอาจจะสอบในสายงานที่นำมาบรรจุอะไรแบบเนี้ยกลัวว่าเราจะแบบบางคนอาจจะไปสอบกอพอไปสอบเอ่อวัดความรู้หรือไปสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสอบเพื่อบรรจุเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเหมือนแบบท้อใจกลัวทำไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณตั้งใจคุณเรียนรู้ไพ่ Hermit คือการเรียนรู้คือการแสวงหาการตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณมีอย่ายอมแพ้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับชัยชนะมีไพ่ The Sun มาไม่พอนะมีไพ่หก หกไม้ด้วยอ่ะอืมการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสต่อยอดมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับสอบชิงทุนสอบเอ่อทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการได้รับสิ่งดีๆการที่จะมีความหวังใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เพราะว่าไพ่หกถ้วยมันมาแล้วไงมันแปลว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามามีคนให้โอกาสมีคนให้ศักยภาพให้ในสิ่งที่ดีกับคุณแก้ไขปัญหาช่วยคุณแล้วคุณจะเติบโตพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเนี่ยไพ่เนี่ยนะครับ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการแสวงหาการเรียนรู้ถึงขั้นการเติบโตในเรื่องของสติ อย่างรู้จิตวิญญาณนะครับเติบโตในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของจิตวิญญาณเลยนะเพราะว่าไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการแสวงหาการหลุดพ้นหรือการแสวงหาสิ่งดีๆการตอบโจทย์ passion ของตัวเองแล้วก็การแสวงหาความรู้ในสิ่งที่มันแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบท่ามกลางความมืดมนอะแต่มีตะเกียงที่ส่องสว่างมันหมายถึงว่าเราติดอาวุธติด ปัญญาให้กับตัวเองลับสมองให้กับตัวเองได้เข้าใจในสัจธรรมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะเอาชนะนะครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่เป็นเห็นไหมมีการได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมมีโอกาสต่อยอดการพัฒนาเติบโตในสายงานมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งชื่อเสียงได้รับการโปรโมทนะครับได้รับการสนับสนุนมีชัยชนะมี ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอะเออเอาง่ายๆคือสองใบนี้คือ คือแทบจะครอบจักรวาลอะทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยล่ะเรียกว่าแบบนี้นะครับการงานเติบโตพัฒนาแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีชัยชนะสอบแข่งขันก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ พยายามมีความสุขกับสิ่งที่เป็นมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่แล้วคุณจะดีมากขึ้นคุณอย่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ขาดนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดคุณต้องเติมเต็มคุณต้องเติมเต็มโดยการให้คนอื่นก่อนก็ได้แล้วคุณจะเป็นผู้รับที่ดีมากนะครับสำหรับชาวกรกฎนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ รู้สึกฟูแล้วอะถึงแม้เราจะมีเก้าถ้วยแล้วไงอะแต่ฉันรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองไงฉันไม่ต้องการอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้แล้วถ้าเราไม่คาดหวังอะมีแต่คนจะมาเติมให้เราทำให้เราอะยิ่งฟูกว่าเดิมอะเออนะครับยิ่งดีกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะเรามีคุณค่าของตัวเราเองอะเราไม่รู้สึกขาดเราก็จะไม่รู้สึกว่าต้องแบบ ขนขวายอะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องทุกข์ใจแบบนี้เห็นไหมถึงแม้มันจะไม่เต็มสิบอะมันแปลว่าเราอะก็ยังจะมีแนวโน้มของการที่จะมีความสุขได้ เห็นไหมมีแต่คนจะมาให้เราถ้าเรารู้จักให้เขาก่อนในอดีตนะนะครับแล้วแค่ทำทุกอย่างให้มันดีแล้วคุณจะรับผลตอบรับในสิ่งที่คุณเคยทำดีเอาไว้เคยให้คนอื่นเอาไว้เนี่ยคุณจะได้สิ่งที่มันตอบรับกลับมานะครับหรือคุณทำบุญมากๆก็ได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะให้ใครดีนะครับให้เพื่อนไปก็รู้สึกกลัวว่าจะเจ็บปวดกับการที่ให้แล้วไม่ได้รับคุณก็ ให้โดยไม่หวังผลน่ะก็ให้กับคนที่เขาเรียกว่ายากไร้นะครับก็ได้หรือให้ทำบุญกับสิ่งอื่นๆก็ได้เพื่อได้รับอานิสงส์ในการตอบรับตอบแทนนะครับกลับมาก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์พยายามปรับเปลี่ยนนะอย่าอยู่ที่เดิมเดินทางก็ได้นะครับหรือปรับ mindset ปรับ การเรียนรู้แสวงหาสิ่งต่างๆเพิ่มเติมอะไรที่ไม่รู้ก็พยายามขวนขวายให้รู้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงกับต่างๆในองค์กรนะครับประมาณนี้การค้าการลงทุนยังได้รับการสนับสนุนจากลูกค้านะครับอย่างที่บอกว่าลูกค้าจะซื้อซ้ำซื้อเพิ่มหรือมีคนดิวไว้เราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับจากไพ่สามเหรียญคือโอกาสสิ่งที่เราจะได้รับด้วยส่วนไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมาเพียงใบเดียวเป็นไพ่สามเหรียญสามเหรียญเนี้ยอย่าดูถูกนะครับมันเป็นลาภผลรายได้ที่เราจะได้คืออยู่ดีๆก็มีคนมาให้โอกาสเห็นไหมคุณเป็นอ่าเนี่ยช่าง จิตรกรรมกำลังรังสรรค์ผลงานแล้วมีคนมาเข้าตาเห็นไหมมีคนมาจองมีคนมาซื้อมีคนมาดิวกับคุณเนี่ยแล้วได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆแค่เราอยู่กับที่ก็มีคนมาเสนอถึงหน้าบ้านเลยเออมันแปลว่าคุณได้รับไงมันตรงกับไพ่หกถ้วยเห็นไหมแปลว่า เงินที่คุณลงทุนไปเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนกลับมาคุณอาจจะรู้สึกเครียดในบางครั้งแต่คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับหรือบางทีคุณอาจจะเศร้าเพราะว่าลงทุนในพอร์ตการลงทุนแล้วรู้สึกมันติดลบแต่ตอนนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นกลับมาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นได้รับการเงินที่ตอบโจทย์ passion ที่ดี การลงทุนก็เติบโตกำไรมากขึ้นนะครับส่วนไปดีลกับคนอื่นก็ได้ลูกค้ามากขึ้นมียอดเอ่อเขาเรียกว่าคอมมิชชั่นมากขึ้นอะไรแบบนี้ได้รับการสนับสนุนที่ดีมีการเงินที่เติบโตแล้วก็พัฒนาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้แล้วก็ปรับฐานเงินเดือนด้วยนะครับสำหรับคนที่เติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของลาภผลรายได้นะครับมีไพ่ใบหนึ่งตกลงมา โอ้สิบถ้วยเลย โอเคลาภผลคุณดีมากนะครับมีโอกาสนะ สองดาบไพ่อีกหนึ่งใบคือเจ็ดถ้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน คืออิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะระมัดระวังนิดนึงถ้าเรายังไม่รู้กับสิ่งที่เราลงทุนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนคริปโตหรือเป็นหุ้นเนี่ยคุณอยากจะเสี่ยงเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังคาดหวังกับผลตอบแทนผลกำไรบางทีแล้วคริปโตกองทุนหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็น fever ในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมครับเป็นอะไรที่เหมือนแบบเราอยากจะเข้าไปเทรดเข้าไปลงทุนประมาณเนี้ยเพราะว่าเรามองแล้วเห็นอนาคตแหละเห็นกับสิ่งที่เราอยากได้ไงเอ่อมันเป็นผลตอบแทนที่เราจะได้เป็นเวลนะครับเป็นความมั่งคั่งเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์ให้กับตัวเราได้เนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปตรงนี้แต่ถ้าเรายังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นคงกับความรู้สึกสิ่งใดๆเนี่ยเรียนรู้กับมันก่อน เรียนรู้กับมันก่อนนะครับเราต้องรู้จักเรียนรู้กับมันก่อนเราถึงจะได้รับผลตอบแทนตรงนี้ที่ดีไม่ใช่ว่าคิดแต่ไปทำกำไรอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความรู้อาจจะทำให้ตัวคุณขาดทุนได้นะครับประมาณนี้แต่โดยภาพรวมแล้วใครที่ลงทุนนะมีโอกาสที่คุณจะมีแบบ happy แหละจากสิบถ้วยเลยแปลว่าคุณได้รับผลตอบแทนได้รับผล return กำไร ตอบโจทย์ในสิ่งตรงนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เยอะพอสมควรนะครับมีพอร์ตอาจจะเริ่มเขียวขึ้นมาทำให้ตัวคุณนั้นมีการเงินที่โอเคในระดับที่ว่าปลื้มใจเลยทีเดียวส่วนลาภลอยนะครับลาภลอยของคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลพอสมควรนะแต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบซื้อในตัวเลขที่หลากหลายนิดนึงนะจากไพ่เจ็ดถ้วยนะแล้วก็ซื้อจากเลขของความฝันแล้วกันคุณมีโอกาสจะถูกจากเลขของความฝันนะครับแต่อย่าเสี่ยงมากจนเกินไปนะถ้าเราเสี่ยงมากเกินไปอาจจะเกิด ปัญหาติดขัดได้ในบางครั้งมีโอกาสที่จะถูกรางวัลพอสมควรส่วนเลขเด็ดที่เป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะงดบอกนะครับเพราะว่าอาจจะกลัวเป็นประเด็นนิดนึงกับ YouTube เนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ